สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูประวัติคอมเมนต์ใน Facebook ของเรารวมถึงวิธีการลบด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะทำสองที่เลยก็คือที่ในมือถือและที่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนเข้าไปที่แอป Facebook เลย เครื่องนี้เป็นระบบ Android ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเรามาถึงหน้านี้ เมนูเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อย อันนี้เดือนมิถุนาหกหกแล้วนะครับ อยู่แบบนี้ เมื่อเรามาอยู่หน้านี้แล้ว ให้เราเลื่อนมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ เข้าตรงนี้ก็ได้ แต่ผมว่าเข้าที่ฟันเฟืองสะดวกกว่า หลังจากนั้นเลื่อนไปข้างล่างครับ มาที่บันทึกกิจกรรม มาที่การตอบโต้จะมีความคิดเห็นอยู่ เรากดเข้าไปเลย แล้วมาที่ความคิดเห็น ตรงนี้คือทั้งหมดที่เราเคยแสดงความคิดเห็น และถ้าสมมุติว่าเราจะลบ เราสามารถที่จะมาลบทั้งหมดโดยการกดตรงนี้นะครับเขาจะติ๊กให้หมดเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเรากดลบตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะลบเฉพาะบางโพสต์นะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาลบตรงนี้นะครับ หรือถ้าบางโพสต์เราสามารถที่มาลบตรงนี้ก็ได้ อันนี้คืออยู่ในมือถือเข้ามาตรงนี้ ถ้าเกิดว่าอยู่ในโน้ตบุ๊กเราเข้าไปอีกที่หนึ่งไปดูกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Facebook Notebook แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรากดไปเลยนะครับ อันนี้คือหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ หลังจากนั้นมาที่จุดสามจุดตรงนี้ มาที่บันทึกกิจกรรม มาที่ความคิดเห็น อันนี้ก็คือที่เดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเราจะลบทั้งหมดเรามากดตรงนี้นะครับ และมาลบตรงนี้ และจะลบบางโพสต์มากดตรงนี้ แล้วก็มาลบตรงนี้ได้ หรืออีกที่หนึ่งมากดตรงนี้ แล้วก็ลบได้เช่นกัน คลิปนี้เป็นการเข้าดูประวัติการคอมเมนต์ของเรา และการลบคอมเมนต์นั้นด้วย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ